Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมารีวิวนะ ต้องบอกว่าเล่มนี้เป็นปรากฏการณ์นะครับ หลาย ๆ เรื่องนะ คือหนังสือชื่อบอกชื่อก่อน หนังสือชื่อริเน็นนะครับ แต่ว่าเป็น Revised Version ก็คือฉบับปรับปรุงใหม่นะครับ คนเขียนคือท่านอาจารย์เกตนะครับกฤตินีพงษ์ธนเลิศนะ คือที่ผมบอกว่าเป็นปรากฏการณ์คือแบบนี้ครับ อันแรกสุดคือถ้าเป็นหนังสือไทยเนี่ยน้อยเล่มมาก ๆ นะครับ ที่ผมจะอ่านซ้ำหนังสือภาษาอังกฤษมีอ่านซ้ำอยู่บ้าง ประเภทที่แบบ เคยอ่านเล่มภาษาอังกฤษแล้วพอแปลเป็นไทยก็อ่านอีกทีนึงอะไรเงี้ยพอมีอยู่บ้าง ถึงแม้จะไม่เยอะก็ตามเพราะว่า หนังสือใหม่ๆก็ออกมาเยอะเนาะปกติอ่านแล้วก็ไม่ได้อ่านซ้ำอะ แต่ว่าถ้าเป็นหนังสือไทยเนี่ยผมนึกไม่ออกเลยนะครับว่าผมมีเล่มไหนบ้างที่ผมได้อ่านซ้ำแต่ริเน็นเป็นเล่ม ที่ผมอ่านซ้ำนะครับและยิ่งเขียนว่าเป็น Revised Version ก็คือเป็นฉบับปรับปรุงเนี่ยก็ไม่ลังเลเลยที่จะซื้อมาอ่านนะครับ อันที่ 2 คือจริงๆแล้วริเน็นเนี่ยก็เป็นอีกเล่มหนึ่งถ้าใครพูดถึงหนังสือที่ทำให้ผมปรับเปลี่ยนวิธีการคิดไปเนี่ยก็จะพูดถึงหนังสือเล่มนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ย ถ้าใครติดตาม Nopadol's Story มานานมากพอเนี่ยก็จะน่าจะจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยผมก็เอาหนังสือแนวสตาร์ทอัพเนาะโต100เท่า10เท่าอะไรเงี้ย เอามารีวิวเอามาเขียนหนังสือผมก็เคยเขียนออกมาเป็นแนวนั้นด้วยซ้ำนะครับจะทำให้ชีวิตเราโตแบบก้าวกระโดด จะใช้หลักการสตาร์ทอัพยังไงก็สตาร์ทอัพก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ว่าวันหนึ่งไปเจอหนังสือชื่อริเน็นซึ่งของอาจารย์เกตเนี่ยนะครับทำให้ผมเปลี่ยนความคิดอาจจะประกอบกับอายุที่มากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำ ปัจจุบันอาจจะไม่ได้เหมือนกับตอนหนุ่มๆหรือก่อนหน้านั้นนะครับที่เน้นการเติบโตเน้นอะไรแบบนี้พออ่านริเน็นแล้วเนาะ ในมุมธุรกิจเนี่ยมันเหมือนโลกมันช้าลงแล้วก็อยู่กับความสุขมากขึ้นนะครับ แล้วปรากฏการณ์ที่ 3 คือหนังสือริเน็นถ้าผมจำไม่ผิดอีกเหมือนกันนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วใน Nopadol's Story Podcast นะครับ คราวนี้เนี่ยปกติเนี่ยหนังสือที่เคยอ่านและเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยส่วนตัวก็จะไม่ได้เอามารีวิวอีกนะครับ แต่คราวนี้ขอเป็นจะเรียกว่า ใช้ว่าอะไรดีล่ะ เปลี่ยนแปลงก็แล้วกันนะเป็นทำลายกฎเดิมก็แล้วกันนะ <laughs> ว่าจะไม่รีวิวอีก ถือว่ามันเป็น Revised Version ก็แล้วกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็จะถือโอกาสรีวิวหนังสือเล่มนี้อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าแน่นอนมันก็จะเป็นในมุมมองที่ผมเขียนสรุปออกมาใหม่นะครับ โอเค เริ่มต้นเลย เพราะว่า ผมได้ข้อคิดมาถึง 26 ข้อ ก็เยอะพอสมควรนะครับ 1. ผลประกอบการไม่ใช่เป้าหมายปลายทางของธุรกิจ แต่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินธุรกิจที่ ถูกต้อง แค่ข้อนี้ก็ทำลายความเชื่อหลายหลาย ๆ ครั้งแล้วครับ ที่เราคิดว่า จริง ๆ แล้วเราทำเพื่อกำไร จริง ๆ แล้วอาจารย์เกตพูดบอกว่ากำไรไม่ใช่ไม่สำคัญนะ มันเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจที่ถูกต้อง เดี๋ยวกำไรมันมาเองนะครับ ข้อ 2 ครับ ธุรกิจที่ดีคือธุรกิจที่ช่วยเปลี่ยนแปลงสังคมทำให้คนขอบคุณ และมีความสุขและมีคุณธรรม อันนี้แหละครับที่ผมชอบมากๆ คือแน่นอนเราอยากได้กำไรอะแต่ว่าธุรกิจที่ดีเนาะ ไม่ใช่เราทำกำไรแล้ว ทำให้สังคมแย่ หรือว่าคนไม่ชอบโดนกดดันต้องมาจ่ายแพงๆอะไรเงี้ยก็จะไม่ใช่หลักการริเน็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากได้ทำธุรกิจแบบเนี้ยก็คือช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงสังคมครับ ทำให้คนมาขอบคุณเนี่ยชอบคำนี้มากเลย แล้วก็มีความสุขและมีคุณธรรมด้วยนะครับ 3 ครับ อาจารย์เล่าถึงบริษัท 2 แบบคือต้นสนกับต้นไผ่นะครับ แต่ว่าเราจะโฟกัสกันที่ต้นสนเนาะซึ่งมันเป็นแนวของริเน็นนะครับ คือบริษัทต้นสนเนี่ยคือบริษัทที่เน้นให้ความสำคัญกับพนักงานเป็นลำดับแรกครับ เพราะเขาเชื่อว่าพนักงานมีความสุขเนี่ยก็จะสร้างสิ่งดีๆให้กับลูกค้า และก็ลูกค้ามีความสุขด้วย ส่วนต้นไผ่เนี่ยเขาจะคิดว่าเอ้ยพนักงานเนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายนะ เราก็พยายามจ่ายให้น้อยที่สุด พยายามรีดพลังรีด productivity จากพนักงานมากที่สุด อันนั้นก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ แต่แนวต้นสนคือแนวนี้ สรุปริเน็นคืออะไรมาข้อ 4 เลยครับริเน็นคือปรัชญาธุรกิจที่องค์กรใช้เป็นหลักในการดำเนินธุรกิจ ถ้าใช้หลักอย่างที่เราเล่ามาก็จะเป็นหลักของความสุขพนักงาน ความสุขของคู่ค้า หรือว่าความสุขของลูกค้านะครับ ข้อ 5 ครับ บริษัทต้นสนจะไม่ได้มองกำไรหรือยอดขายเป็นหลัก แต่จะมองว่าเราอยากจะทำให้ใครมีความสุข เราอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นบริษัทต้นสนเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เน้นการขยายตัวอะไรมากมาย เขาแค่แบบเห็นรอยยิ้มของลูกค้า เขาก็มีความสุขแล้วนะครับ เพราะนั้นอย่างที่ผมบอกมันเปลี่ยนความเชื่อหรือว่าความคิดผมไประดับหนึ่ง แต่ก่อนผมก็เน้นว่าเฮ้ยกำไรเยอะๆเว้ยรายได้เยอะๆโต 10 เท่านู่นนี่นั่น ซึ่งบอกไปก่อนบอกก่อนนะครับว่าการทำธุรกิจแบบนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่ว่ามันคนอยู่กับคนละหลักหรือ อยู่กันคนละความคิดมากกว่านะครับ ถ้าเป็นต้นสนเนี่ยเขาจะเน้นว่าเราจะทำให้ใครมีความสุขจะช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไง ข้อ 6 ครับ บริษัทต้นสน จะดึงดูดคนที่คิดคล้ายๆกันเข้ามาทำงาน ด้วยกันได้ พนักงานจะร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน แน่นอนใครที่แบบว่าเน้นกำไรเน้นยอดขายเขาอาจจะไม่อยากเข้ามาบริษัทแบบนี้ก็จะดูว่าเฉยชาว่าทำไมทำอะไรไม่แบบไม่เร้าใจเลยทำไมไม่โต10เท่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นแนวริเน็นแนวบริษัทต้นสนเนี่ยเขาจะแบบ รอยยิ้มลูกค้ากำไรมันต้องมีแน่นอนบางคนบอกรอยยิ้มก็แจกเงินสิไม่ต้องถึงขนาดนั้นทำธุรกิจนี่แหละกำไรมีแต่ว่าลูกค้า happy นะครับ แล้วคนแบบนี้จะเข้ามาในบริษัทแบบนี้ครับเขาก็จะร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน ข้อ 7 นะครับริเน็นจะเหมือนเข็มทิศของเรือครับจะทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราควรทำหรือไม่ควรทำอะไร อันนี้ดีนะครับ เช่นอันนี้ถึงแม้จะกำไรเยอะนะแต่ว่ามันอาจจะ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการก็ได้ เพราะว่ามันทำให้ลูกค้าเสียใจ ทำให้ลูกค้าต้องจ่ายเงินเกินความจำเป็น เพราะนั้นเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอะไรควรทำหรืออะไรไม่ควรทำข้อ 8 ครับ คุณธรรมคือผู้เรียกแขกที่ไร้เสียง ถ้าเราทำอะไรที่มีคุณธรรมลูกค้าจะมอง จะมาเองโดยเราไม่ต้องตะเบงเสียง ขายสินค้าชอบคำนี้อีกเหมือนกันฮะ คุณธรรมเนี่ยครับคือถ้าเกิดเราเป็นคนดีนะเรามีจิตใจที่ดีเนี่ยลูกค้าก็จะมาครับ ลูกค้าจะชอบคนอย่างเราครับ ไม่ต้องบอกว่าของฉันดีนะซื้อด่วนลดแลกแจกแถมอะไรต่างๆนานานะครับ คุณธรรมเนี่ยเป็น ผู้เรียกแขกที่ไร้เสียงนะครับชอบคำนี้นะครับ ข้อ 9 ครับริเน็นเกิดจากความคิดและความเชื่อของผู้ก่อตั้งธุรกิจ ดังนั้นธุรกิจจึงมีริเน็นที่แตกต่างกันจริงครับ มันเหมือนปรัชญาการทำธุรกิจนะเพราะนั้นแต่ละคนจะมีนิสัยความเชื่อปรัชญาต่างกันริเน็นของแต่ละที่จึงแตกต่างกัน อาจจะสร้างริเน็นยังไงมาข้อ 10 ครับ 3 คำถามสำคัญที่ไปสู่การสร้างริเน็นคือ 1. เราเห็นลูกค้ามีความสุขเมื่อไหร่ เพราะอะไรนะครับนี่ใช่อันข้อที่1เลยนะถามว่าเอ๊ะเขามีความสุขอย่างไร ในหนังสือก็เล่าถึงแบบ บริษัทแท็กซี่เนาะที่แบบอยากเห็นลูกค้าที่แบบ โดยเฉพาะคนอายุเยอะหรือว่าคนที่เข้าถึงแท็กซี่ลำบากเนี่ยเขาก็อยากให้เห็นลูกค้าที่แบบ มีความสุข ข้อ 2 เราเชื่อมั่นในอะไรเชื่อมั่นในการบริการเชื่อมั่นในอะไรนะครับ ข้อ 3 อะไรคือสิ่งที่เราพร่ำสอนและต้องการบอกพนักงาน นะครับเพราะว่าพนักงานก็ต้องเป็นตัวแทนเรานะเราในฐานะผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาก็ต้องคิดแบบเดียวกับเรา ถ้าใครคิดคนละแบบก็อาจจะ ปฏิบัติมันจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการนะครับ ข้อ 11 ครับ ความสุขและความปลอดภัยของพนักงานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาเน้นความสุขความปลอดภัยพนักงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมากที่สุดนะครับ ข้อ 12 ครับ อย่าเลือกบริษัทคู่ค้าเพียงเพราะว่าเขาเสนอราคาต่ำสุด ให้เลือกจากบริษัทที่เราเชื่อใจกันและมีความสัมพันธ์กันในระยะยาว อันนี้ก็จริงนะครับ เพราะว่าถ้าเลือกเพราะว่าเขาต่ำสุดเนี่ยบางทีเขาอาจจะขาดทุน หรือว่าเขาอาจจะลดคุณภาพต่างๆ นานา เขาบอกเขาไม่สนครับ อาจจะราคาสูงกว่านั้น แต่เชื่อใจกันมีความสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์การบริหารจัดการที่ดีอันหนึ่งนะครับ ข้อ 13 ครับ พนักงานคือคนในครอบครัว อย่างที่บอกนะไม่ได้มีผิดมีถูกนะครับ ถ้าเกิดคุณไปอ่านหนังสือแนวตะวันตกยกตัวอย่างเนอะNo Rules Rules เนี่ยก็คือ Netflix เนี่ยเขาจะพูดคนละแบบเลย พนักงานไม่ใช่คนในครอบครัว เพราะว่าใครไม่ perform เราไล่ออก ถ้าคุณมาที่ริเน็นเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเราจะรักกันนะครับ เราจะช่วยเหลือกันแล้วทุกคนก็จะแบบ มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเขาจะ treat พนักงานเหมือนคนในครอบครัวนะ ซึ่งก็แล้วแต่จะดีเบตกันหรือว่าอภิปรายกัน ผมว่าจริง ๆ มันถูกทั้งคู่แหละ ถ้าคุณเน้นกำไรเนี่ย กำไรเยอะๆเนี่ยอาจจะทำแบบ Netflix อ่ะ คือถ้าเกิดแบบไม่ดีก็ต้องออกไปอะไรเงี้ย เพราะเราเน้นกำไร แต่ถ้าเกิดคุณเน้นแบบ ความสุข ของ พนักงานความสุขของลูกค้าเนี่ย แนวริเน็นแนวเนี้ยก็น่าจะตอบโจทย์คุณมากกว่า อันนี้คุณก็เลือกเอาฮะว่าจะเอาแบบไหน แต่ก็ต้องบอกว่าริเน็นไม่ใช่องค์กรnon profit ไม่ใช่องค์กรที่ไม่เน้นกำไรนะครับ คือเขาต้องมีกำไรแล้วก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าบริษัทเหล่านี้ไม่ใช่เจ๊งนะครับ บริษัทเหล่านี้ก็มีกำไรอยู่นะครับ 14 ครับ ไม่กระตุ้นแรงจูงใจพนักงานจากแรงจูงใจภายนอกเช่นเงิน แต่ให้กระตุ้นแรงจูงใจภายในจากการสร้างความสนุกท้าทาย และให้พนักงานเห็นว่าเขาทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้น คือริเน็นเนี่ยเครื่องมือในการขับเคลื่อนเนี่ยเนื่องจากเขาไม่ได้เน้นกำไรเยอะๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้การขึ้นเงินเดือนหรือการแจกโบนัสเป็นตัวล่อ หลักนะครับ แน่นอนเงินเดือนจ่ายโบนัสมี แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้เครื่องมือพวกนี้เป็นการกระตุ้นพนักงานว่าเธอทำงานเยอะๆสิ เธอจะได้เงินเดือนขึ้นนะ หรือว่าเธอทำงานเยอะๆ เดี๋ยวฉันแจกโบนัสเธอเยอะอะไรเงี้ยไม่ เขาใช้แรงจูงใจภายใน ทำไงให้งานเขาสนุกท้าทาย แล้วที่สำคัญนะเขาเห็นว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นยังไง ข้อ 15 ครับ สิ่งต่างๆอาจจะเปลี่ยนไปตามเวลาครับ แต่สิ่งที่ไม่ควรเปลี่ยนเลยคือความรู้สึกขอบคุณของลูกค้า โอ้โหนี่ชอบมากครับ คือเราไม่รู้หรอกนะครับว่าลูกค้าจะเน้นเรื่องอะไร เขาอยากได้อะไรในอนาคตมี AI แล้วนู่นนี่นั่นมันเปลี่ยนไปหมด แต่อันที่เราไม่ควรเปลี่ยนครับ คือยังไงก็ตามเนี่ย ไม่ว่าธุรกิจจะโดน disrupt ไงก็ตาม เราต้องสร้างความรู้สึกขอบคุณของลูกค้าให้เกิดขึ้นได้ ข้อ 16 นะครับ ต้อนรับลูกค้าด้วยความสุภาพ อย่าซุบซิบนินทาลูกค้า อันนี้บางทีบางร้านเนี่ยเราเห็นเผลอๆไม่ใช่ซุบซิบเลยฮะว่าต่อหน้าเลยก็ยังมีนะครับ แต่ว่าบางทีซุบซิบเนี่ยต่อให้เป็นลูกค้าคนอื่นนะเราเข้ามาเขาไม่ได้ว่าเรานะ แต่เราเห็นเขาซุบซิบลูกค้าคนก่อนหน้านี้ เราก็หนาวๆร้อนๆนะว่าฉันออกเดินออกไปจากร้านฉันก็จะกลายเป็นขี้ปากโดนซุบซิบแบบนี้หรือเปล่านะครับ ข้อ 17 นะครับ บริษัทมีหน้าที่รับใช้สังคมนะครับ อันนี้ก็กึ่งๆ จะกลายเป็น non profit เลยด้วยซ้ำแต่จริงๆไม่จำเป็นนะฮะผมเน้นอีกทีว่าทำธุรกิจก็ต้องมีกำไรใช่ แต่กำไรเป็นผลลัพธ์สุดท้ายเองนะครับ เราทำให้สังคมดีขึ้น ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ 18 นะครับ ไม่ต้องมองใครเป็นคู่แข่งทุกคนต่างพยายามทำให้ดีที่สุด ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเลือกใคร คือถ้าเกิดคุณมองคนนั้นเป็นคู่แข่งคนนี้เป็นคู่แข่ง ฉันจะจัดการคู่แข่งยังไง ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการบริหารจัดการธุรกิจเนาะก็ไม่ได้มีผิดมีถูกอย่างที่ได้เรียน แต่ว่าแนวริเน็นคือไม่ใช่ฮะทุกคนทำดีที่สุดเพื่อลูกค้าแหละ แล้วสุดท้ายลูกค้าเลือกเองอะว่าเขาอยากให้ใครไปเสิร์ฟเขาเขาอยากให้ใครแบบ จะเรียกอะไรครับ ตอบโจทย์เขามากกว่า ผมยกตัวอย่างหนึ่งนะผมเขียนหนังสือเนี่ยผมก็ไม่เคยมองนะแบบคนนี้คู่แข่งผมคนนั้นคู่แข่งผมคนนี้ออกหนังสือมาแนวเดียวกับผมเลย ถ้ามองแบบนี้เครียดตายเลย ผมว่าทุกคนทำดีที่สุด ผมว่าซื้อหนังสือ แนวแนวเดียวกับผมทั้งนั้นนะเอามาอ่าน แล้วสุดท้ายเนี่ยคนซื้อเขาเลือกเองฮะว่าเล่มไหนตอบโจทย์ ถ้าตอบทั้งหมดก็ซื้อทั้งหมด ตอบบางเล่มก็ตอบบางเล่มซึ่งก็โอเคนะครับ 19 ครับทำธุรกิจให้อยู่นาน100ปีดีกว่าทำธุรกิจให้มี100สาขา คือเน้นไม่เน้นการเติบโต เขาเน้นความยั่งยืน อันนี้ชัดเจนมากนะครับ อยู่ธุรกิจเดียวบางคนบอกโอ้ทำไมทำอาหารอร่อยทำไมไม่ทำสาขาเพิ่ม เพราะเขาไม่ต้องการไง แน่นอนทำสาขาเพิ่มกำไรเพิ่มขึ้นแน่นอน แต่เขาไม่อยากได้ไงเขาอาจจะกลัวสูญเสียคุณภาพ หรือว่าสูญเสียการบริการที่ดีไป whatever ครับเขาอยากอยู่ร้านของเขาร้านเดียวนี่แหละ แต่อยู่เป็นร้อยปี แล้วเขาทำได้นะครับ ไม่ใช่บอกว่าโอ้ยทำไม่ได้หรอกอาจารย์ ก็มีตัวอย่างให้เห็นเต็มไปหมดนะครับ ลูกค้ามี 2 คนนะครับข้อ 20 ลูกค้ามี 2 คน คือคนซื้อสินค้าคนใช้สินค้านี่ชัดเจนมาก อย่างสมมุติคุณซื้อ อะไรดีล่ะ อาหารสุนัขอ่ะชัดเจนนะอาหารสุนัขเนี่ยคนซื้อไม่ใช่สุนัขแน่นอนฮะ แต่คนกินก็ไม่ใช่คนซื้อแน่นอนฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องตอบโจทย์ทั้ง2คนเนาะ คุณก็ต้องตอบโจทย์คนซื้อแน่นอน เพราะว่าจะทำยังไงสื่อสารยังไง เราก็ต้องเข้าใจความต้องการของคนซื้อว่าคนซื้อเนี่ยต้องการอะไร คนซื้อต้องการทำให้สุนัขเขาสุขภาพแข็งแรงต้องการให้สุนัขเขามีความสุข ในขณะคนใช้เราก็ต้องไปดูนะสุนัขชอบอะไร ไม่ใช่แบบใส่วิตามินมาแข็งแรงจริงๆเนี่ยสุนัขไม่กินเนี่ยคนซื้อเขาก็ไม่ซื้อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูนะครับ หรือเอาเป็นคนทั้งคู่ก็ได้อย่าง พวก ของเล่นเด็กของใช้ของเด็ก โดยเฉพาะเด็กเล็กๆอ่ะคนซื้อคือคุณพ่อคุณแม่ฮะ แต่คนใช้คือเด็กครับเพราะนั้นเราต้องรู้จักความต้องการของทั้งสองฝ่าย แค่บอกว่าเอาเฉพาะความต้องการของเด็ก พ่อแม่เขาเห็นไม่มีประโยชน์เขาก็ไม่ซื้อ เอาเฉพาะความต้องการของพ่อแม่ ซื้อไปลูกเขาไม่เล่นต่อไปเขาก็ไม่ซื้อเรานะครับ เพราะนั้นก็ต้องดูทั้งสองฝ่าย 21 นะครับ หน้าที่ของประธานบริษัทคือการทำให้พนักงานมีความสุขและมีแรงบันดาลใจในการทำงาน ชอบคำนี้นะครับ คือบางคนบอกหน้าที่คือการทำกำไรก็อีกปรัชญาหนึ่ง แต่สำหรับริเน็นคือความสุขพนักงาน แล้วทำให้ความสุขแบบความสุขแต่ไม่ทำงานไม่เอานะ ความสุขแล้วต้องมีแรงบันดาลใจในการทำงานด้วย 22 นะครับ ถ้าทำให้ลูกค้าไว้วางใจในบริษัทเขาจะบอกต่อเองครับ และการบอกต่อคือการตลาดที่ทรงพลังมากที่สุด อันนี้ผมก็เชื่อนะฮะ จริงๆ point ของการบอกต่อมีหนังสือเป็นเล่มๆเลยนะครับ ว่าจะบอกต่อยังไง หลายๆเล่มก็ใช้สิ่งแรงจูงใจภายนอกมาล่อ เช่น คุณบอกต่อเดี๋ยวผมให้ค่าคอมมิชชั่นคุณ คุณบอกต่อเดี๋ยวจะลดราคาสินค้าให้ คุณบอกต่อแล้วเดี๋ยวเราจะลดค่าสมาชิกให้อะไรเงี้ย อันนั้นก็ดีระดับหนึ่งครับ แต่สิ่งหนึ่งถ้าเกิดคุณทำให้บริษัทคุณดีอ่ะ เขาบอกต่อโดยที่เขาไม่ต้องการส่วนลดไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นฮะ เพราะส่วนลดพวกนี้มันก็ไม่ยั่งยืนนะครับ คุณจะลดได้ไม่ตลอดหรอก แต่ว่าถ้าลูกค้าเขาไว้วางใจอ่ะ เขาจะแนะนำเลยว่าแบบ อันนี้เจ๋งมาก อันนี้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ลูกค้าไว้วางใจนะครับ 23 นะครับทำธุรกิจให้เกิด 3 ได้ฮะ เวลาทำนะ 1 ผู้ขายได้ แน่นอนเราเป็นคนขายใช่ไหมเราก็ต้องได้เงินได้กำไร 2 ผู้ซื้อได้ไม่ใช่ว่าเขาเสียเงินแล้วเขาไม่ได้อะไรโดนหลอกอันนี้ไม่ work ผู้ซื้อต้องได้ด้วย 3 สังคมได้ครับ คือสินค้าหรือบริการเราเนี่ยมันทำให้ผู้ซื้อดีแล้วทำให้สังคมดีด้วย อันนี้คือสุดยอดนะครับ ถ้าเราทำได้ทั้ง 3 อันนี้ได้ จะเยี่ยมมากๆ 24 ครับ การจ่ายภาษีคือการคืนกำไรสู่สังคมที่ดีที่สุด ก็ช่วงนี้เลยช่วงจ่ายภาษีเลยไปแล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่จ่ายก็ต้องรีบจ่ายนะ อาจจะโดนปรับแต่ว่าต้องก็ควรจ่ายเขาบอกว่าคนชอบไปคิดว่าคืนสังคมคืนสังคมคือทำ CSR CSR ย่อมาจากคำว่า Corporate Social Responsibility คือความรับผิดชอบสังคม แล้ว CSR หลาย ๆ ที่ก็ทำแบบ แจกผ้าห่มแจกของซึ่งก็ดีนะ ผมไม่ได้บอกห้ามแจก แต่ดีกว่านั้นคือจ่ายภาษีให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ไม่ต้องหลบภาษีครับ อันนั้นนะตอบสังคมจริง ๆ หลายคนก็อาจจะมีเถียงว่าเอ๊ะมันเขาเอาเงินภาษีเราไปใช้ไม่คุ้มค่าอะไร อันนั้นก็อีกช็อตหนึ่งใครเอาไปใช้ไม่คุ้มค่าก็เป็นความผิดของเขา แต่ว่าเราในหน้าที่ของมันอยู่ในกฎหมายนะ ไม่ใช่ว่าหน้าที่เลือกได้เลยไม่ใช่นะ ของประชาชนคนหนึ่งก็คือมีรายได้ก็ต้องจ่ายภาษีนะครับ 25 ครับ ถามตัวเองว่าถ้าบริษัทหายไปในวันนี้พรุ่งนี้โลกจะเปลี่ยนหรือไม่ แน่นอนเราคงไม่ได้เป็นบริษัทแบบ Google ที่แบบหายไปแล้ว Google Map จะไม่มีในโลกอะไรเงี้ยสะเทือนทั้งโลกหรือว่า Facebook หายไปคนคงเดือดร้อนอะไรเงี้ยแต่ว่า เล็กๆของเราหายไปอย่างน้อยๆกลุ่มลูกค้าเราก็จะเสียใจหรือเสียดายแต่ถ้าเกิดเราตอบไม่ได้นะหายไปไม่เห็นมีใครเดือดร้อนเลยงั้นแสดงว่าเรายังทำได้ไม่ดีพอ ผมอาจจะลองเคลมของผมเองนะแต่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเยอะแยะหรอกผมว่า Nopadol's Story หายไปอ่ะ ก็คงมีคนเซ็งอยู่บ้างแหละที่แบบเคยฟังอยู่แล้วไม่ได้ฟังอ่ะใช่ป่ะอย่างเงี้ยแสดงว่าบริษัทเราหรือว่าสิ่งที่เราทำมันมีความหมาย และข้อที่26นะครับธุรกิจอย่าเอาแต่สะสมเงินในธนาคารครับให้สะสมความเชื่อใจ เพราะตอนที่เราหมดเงิน หากเรามีความเชื่อใจจากลูกค้าอยู่เราจะกลับมาได้เสมอ เงินอ่ะมันมาแล้วก็ไปครับเศรษฐกิจดีมันก็มาเศรษฐกิจไม่ดีมันก็ไปแต่สิ่งที่เราสะสมไว้ได้คือความเชื่อใจครับทำไงให้เขาเชื่อใจเรา แล้ววันหนึ่งเราไม่มีเงินนะถ้าเกิดเรามีความเชื่อใจนะคุณออกสินค้าอะไรมาคนก็ตามซื้อคุณอยู่ดีนะครับ ก็เป็น26ข้อที่ผมอยากจะมารีวิวนะครับแน่นอนมันไม่เหมือนกับตอนก่อนหน้านั้นที่เคยรีวิวไว้นานแล้วนะครับก็ เป็น Revised Version ด้วยนะครับก็เลยขออนุญาตมารีวิวไว้ในวันนี้ด้วยนะครับถ้าอยากหาอ่านนะชื่อริเน็นเลยครับวงเล็บเป็น Revised Version ดร.กฤตินีพงษ์ธนเลิศหรืออาจารย์เกตนะครับ เป็นผู้แต่งนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.